บ้านสล่าไม้ก่อตั้งขึ้นเพื่อยกระดับวิชาชีพช่างไม้เป็นหลัก ให้อาชีพนี้มันไม่เลือนหายไป ให้เขามีรายได้มากพอที่สามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้ แล้วก็เป็นศูนย์รวมให้คนในชุมชนนะครับมาทำงานที่นี่ พูดง่ายๆก็คือให้ช่างไม้หรือสล่าไม้เนาะเท่ขึ้นให้รวยขึ้น เราก็เติบโตมากับวิชาชีพนี้ในหมู่บ้านเนี่ยครับเมื่อก่อนก็คือมีสล่าไม้อยู่ในหมู่บ้านเยอะแยะเต็มไปหมดสล่าเนี่ยต้องทำงานแบบเชี่ยวชาญมากมีการฝึกฝีมือมีความละเอียดอ่อนเขาถึงจะเรียกว่าเป็นสล่าพออาชีพสล่าไม้เนี่ยครับมันถูกด้อยค่าลงไปสิ่งที่อยากทำให้หมู่บ้านเนี่ยครับคือการฟื้นฟูคุณค่าของวิชาชีพนี้เราจะใช้เฟอร์นิเจอร์เป็นสื่อกลางในการสื่อสารเป็นการบอกต่อคุณค่า การทำงานระหว่างคนหลาย gen มันเป็นเรื่องที่ยากมากนะสล่าเขามีอายุเขาทำอย่างนี้มาตั้งนานแล้วน้องๆคนรุ่นใหม่ที่กลับเข้ามาในชุมชนเขาก็เก่งเขาก็มีของเหมือนกันก็จะพูดกับน้องๆและช่างเสมอว่าเรามาเป็นลักษณะเหมือนทีมช่วยกันทำงานสร้างสรรค์ผลงานที่ดีไปถึงลูกค้างานของเราก็จะดีขึ้นตอบโจทย์ตลาดมากขึ้นมันก็เลยเกิดสิบแบรนด์ขึ้นมาอย่างเช่น Dining Space ที่ช่างก็จะถนัดเกี่ยวกับโต๊ะเก้าอี้ Bedroom Story Wood Job Gallery หนึ่งแบรนด์จะมีลายเซ็นในผลงานของตัวเองจริงๆอ่ะลูกค้าเนี่ยเสมือนนักลงทุนนะสั่งงานมาชิ้นหนึ่งอะครับลูกค้าก็ไม่ใช่ว่าได้แค่เฟอร์นิเจอร์กลับไปมากไปกว่านั้นคือได้ให้น้องๆกับช่างครับได้ส่งคุณค่าให้กัน ก็อาจจะคุ้นชินกับคำว่า put the right man to the right job แต่ว่าที่นี่เนี่ย put the right job to the right man คือเขาถนัดด้านไหนเราก็จะให้เขาทำในเรื่องนั้นแล้วเขาก็ต้องมีความสุขที่จะต้องทำเรื่องนั้นให้เป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมชาติวิธีการทำงานแบบนี้ตั้งชื่อมันว่าธรรมดาโมเดลก็จะได้เห็นลูกของช่างเข้ามาช่วยงานพ่อแม่เรานะลักษณะอย่างนี้ครับการสืบทอดวิชาชีพโดยที่เราไม่ต้องบอกไม่ต้องสั่งที่เรียกว่ามันเป็นธรรมดาโมเดล ความยากของการทำบ้านสล่าไม้เป็นเรื่องการสื่อสารแต่เดี๋ยวนี้พอมันมีคำว่า อี เอส จี เข้ามาก็ทำให้เราสื่อสารได้ง่ายขึ้นว่าจริงๆเราทำเรื่องนี้มาตลอดเลยเก้าปีที่ผ่านมาสิ่งที่เราทำก็เริ่มต้นจากคำว่าบ้านต้องเข้าใจว่าบ้านเราเนี่ยมีดีอะไรมันได้ครบทั้งเรื่องการได้สืบทอดภูมิปัญญาใช้วัสดุจากธรรมชาติเป็นการนำกลับมาใช้ใหม่ได้สร้างเศรษฐกิจชุมชนปัจจุบันจะมีประมาณสี่สิบครอบครัวแล้วที่มาทำงานที่นี่เรารู้สึกว่าที่นี่เป็นบ้าน